อ้าวไปมาพอดีเลย อ้าว
เป็นอะไรหรือ
เอ้า ก็นึกว่าจะวิ่งมากอด หรือว่าเราอะง่ายเกินไปเขาเลยเริ่มเบื่อเรา
ดีนะ
นิมนต์นิมนต์พระเจ้า
อะไรนะ
นิมนต์พระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่พระจะมานิมนต์เลย
พี่อะไปตามหาแม่พี่แล้วรู้ไหมดีนะที่พี่นะรีบออกไปตามหามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังได้ทำร้ายแม่พี่มาพอดีเลย
อ้าว
แต่พี่นะช่วยไว้ได้ทันและพี่ก็ปะดาบกับผู้ชายคนนั้นสู้กันไปสู้กันมาไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ
เอ๊ะรำคาญซะแล้ว
สุดท้ายแล้วพี่ได้รู้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ คือใครนันทพรรู้ไหม
ใครเหรอจ๊ะ
ผู้ชายที่พี่สู้กับเขาน่ะก็คือองค์ทิเบตราชาเป็นเจ้านันทพร
เป็นเจ้าเลยเหรอพี่แล้วนี่เขาทำอะไรพี่หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ฮะ
ไม่เลยพี่ตกใจมากเลยพี่คิดว่าพี่กับพี่ศรีชนน่ะต้องโดนตัดหัวแน่ๆแต่เจ้าเขาชอบฝีมือเพลงดาบเพลงทวนของพี่ก็เลยรับพี่ชาตรีกับพี่ศรีชนไว้เป็นทหารอยู่ในเมือง
นั่นน่ะสิ เป็น
และบอกพี่
อุ้ย
ทหาร
ว่าให้พี่รีบมาเก็บข้าวของพาพ่อแม่พี่น้อง
จ้ะ
ญาติพี่น้องเนี่ยเข้าไปอยู่ในเมืองได้ตั้งแต่วันนี้เลยนันทพร
เป็นความจริงเหรอจ๊ะพี่ถ้าอย่างนั้นเมียก็ไปด้วยได้ใช่ไหมถ้างั้นพี่รอแป๊บนึงนะพี่ชอนไปเก็บข้าวของเร็ว
จริงจ้ะ แต่ว่า คือเมีย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
คือเมียเดี๋ยว นันทพร
ขอบคุณเวลาบ้าน TikTok นะคะขอบคุณนายสลิดนะคะแล้วก็
แล้วทำไมไม่บอกบ้าน TikTok อ่ะ
ไม่ใช่
พี่แจนด้วยนะคะ
ใน TikTok ไม่เกี่ยวพี่ไม่ห้ามพี่ชอนไว้แล้วพี่ศรีชนโอ้โหไม่ช่วยชาตรีพูดเลยเนี่ย
จะได้ไปอยู่ด้วยกันนะ คิดถึงคิดถึง
อันนี้คือของใช้ทั้งหมดคือมีแค่นี้เหรอ
ตอนนั้น
ไม่ได้เอาไปเยอะไงเอาไปหน่อยเดียวที่เหลือจะเผาทิ้งให้หมดเลยเอาแบบจีสติงเอาไปใส่ให้ผัวเห็น
แล้วพี่ชอนเคยใส่จีสติงเป็นเหรอ
มันเคยใส่แล้ว
ใส่ยังไง
แต่ว่ามันใส่ผิดด้าน
ทำไมอ่ะ
ไอ้จีสติงอะที่ว่ามันนุ่งเส้นเดียวอะ
เออ
แล้วทีเนี้ยมันเอาข้างหลังมาไว้ข้างหน้า
แล้วเป็นไงอ่ะ
เหมือนจมูกมันเลย ไหนลองทำจมูกนี้
ทำไมอ่ะ
น่าเกลียด
ทำไม
น่าเกลียดที่ไหนล่ะออกจะน่ารักผัวชอบไหมล่ะ
เออ
เนี่ยผัวชอบ
แต่ดูแลเชื่อแล้วว่าชอบจริงแต่เดี๋ยวก่อนพี่ชอนใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวก่อน
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอจ๊ะพี่ทำไมไปด้วยไม่ได้
นันทพร คือว่าเจ้าอ่ะ เขายังพูดไม่จบเขาหันมาบอกพี่ว่า
จะตายแล้วนะ
เขาเป็นไรอ่ะ
พี่ขำอะไรอ่ะ
เขาชอบพี่ใส่จีสติงไง
อย่าขำกันเองสิ
ไหนทำยังไง
ก็อีตรงเส้นเดียวมาอยู่ข้างหน้ามันอะแล้วเหมือนจมูกมันเลย
อย่าหันไปมองสิ
เจ้าเขาบอกว่าทหารของทิเบตราชาห้ามมีเมียถ้าใครมีเมียจะต้องถูกประหารชีวิต
อ้าวแล้วยังไงล่ะจ๊ะพี่จะทิ้งให้นันทพรกับพี่ชอนตะวันอยู่ที่นี่หรือยังไง ไม่เอานะ
คือ คือพี่อะก็คิดหนักอยู่เหมือนกันพี่ไม่อยากทิ้งนันทพรกับพี่ชอนตะวันไว้ที่บ้านพี่อยากให้เราเข้าไปอยู่ในเมืองด้วยกันพี่ก็เลยปรึกษาพี่ศรีชนทีนี้พี่ศรีชนน่ะเขาก็เสนอมาเลยเขาบอกว่ามันจะไปยากอะไรเล่าชาตรีฮะเจ้าสั่งห้ามไม่ให้มีเมียใช่ไหมมึงก็กลับมาที่บ้านแล้วก็
ก็ใช่นะสิ
รู้แล้ว
อะไรอ่ะ
เออเออรู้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 กันนะ เจ้าอ่ะก็อืม ตามนั้นแหละ
อืม
เจ้าเขาบอกว่า
ว่า
ไม่ให้มีเมียใช่ไหมมึงก็กลับมาสั่งเสียเมียตัวเองซะ
จ้ะ
อืม
แล้วก็ฆ่าเมียตัวเองให้ตายแล้วก็เข้าไปอยู่ในเมืองอ่ะพี่
โอ้ยไอ้หน้าเมือกปลาหมึก
หู
โอ้โหไอ้ผัวทรพีไอ้ผัวเนรคุณไอ้ผัวอักตัญญู
โอ้
ไอ้เลวมึงจะมีเมียใหม่
มันจะฆ่าพี่อ่ะ
มึงจะฆ่ากูเหรอเฮ้ยไอ้ใจจืด
ไม่หรอกที่เขาบอกว่าเขาชอบพี่ใส่จีสติงอ่ะเขาโกหกทั้งหมด
อีชอน อีชอน
อย่าไปยอมพี่อย่าไม่ได้
อีชอนยัง
เราเป็นเมียพี่เราเป็นเมียแล้ว
หัว
ตี
อย่าไปยอมเขาจะฆ่าพี่เนี่ย
อีชอน แน่จริงมึงตีกูอีกที
ได้
ตีอีกทีวะ
เอาสิ
ตีอีกทีวะ
เอาสิ
ดีนะที่มึงยังฟังกูอยู่มั่ง
อืม
พี่
มึงจะฆ่ากูเหรอ
เอ้
เออ
มึงเป็นผัวภาษาอะไร
ยไม่
ถ้ากูตายกูไม่ได้ตายคนเดียว มึงจะต้องเสียใจตายยกคอก
จริงเหรอพี่
มึงไม่รู้หรอก
ฮะ
กูท้อง
เอาชาตรีจองตัวสีน้ำตาลนะ
จองไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
อย่าตายยกคอกเขาไม่ให้จอง มึงจะเสียใจ คอกเนี้ยขนปุยทุกตัว
โอ้โห
บอกแล้ว
มันหนีพี่ไปทำกับใครปะ
<laughs> ไปทำกับใครในตัวข้างบ้านนั่นแหละ เอาเดี๋ยวใจเย็นๆนะพี่นะเดี๋ยวเราช่วยกันหาทางออกนะไม่มีใครฆ่าเมียได้ลงคอหรอกใช่ไหม
ใช่
อืมอาใส่จีสติงให้ดูหน่อย <laughs> เอาแบบนี้ละกันเจ้าอ่ะเขาห้ามไม่ให้มีเมียแต่ว่ามีญาติพี่น้องได้ก็หมายความว่า เออพี่ก็สามารถมีน้องสาวมีพี่สาวได้
จริงเหรอจ๊ะ
พี่ศรีชนก็มี